สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า ดวงด้านการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนที่จะไปฟังคำทำนาย ทางเราก็ต้องขอค่าครูด้วยการใครที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามขอให้สุขสมหวังทุกประการนะคะ ทีนี้เรามาฟังของเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์กันก่อนเลยนะคะ รายรับและรายจ่ายไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนักนะ ยังจัดการได้ค่อนข้างดี รายได้อาจจะเข้ามาน้อย แต่รายจ่ายก็ไม่ได้มากอะไร พอมีให้เก็บ อาจจะมีเรื่องรายจ่ายเกี่ยวกับค่าตำรับตำราหนังสือทางหาค่าที่ปรึกษา อะไรประมาณนี้ ของเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารกันบ้างนะคะ ต้องมีการบริหารเงินค่อนข้างมาก ต้องคอยควบคุมรายจ่ายให้ดีประหยัดได้เป็นดีที่สุดนะ หากมีความจำเป็นต้องใช้เงินก็ควรมั่นใจว่าคุณจะมีรายได้เข้ามาจุนเจือในช่วงเวลานั้นได้ทัน หากมีใครเข้ามาขอหยิบยืมเงินก็อยากจะให้ตัดสินใจให้ดีๆให้รอบคอบนะ เพราะโอกาสที่เพื่อนๆจะติดตามทวงคืนนั้นค่อนข้างยาก และด้วยภาวะเศรษฐกิจแล้วก็โรคระบาดแบบนี้ด้วยเนาะ อาทีนี้ของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกันบ้างนะคะ โอ้ยกระเด็น ของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธ ต้องคอยบริหารเงินให้ดีๆนะ เพราะโอกาสที่จะเกิดรายจ่ายที่เพื่อนๆไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะ ดังนั้น เราควรจะเตรียมความพร้อมหรือระมัดระวังเวลาที่จะทำอะไรลงไป เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบ กับรายรับและรายจ่ายของเรานะคะ ของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสกันบ้าง ต้องเตรียมความพร้อม มีเรื่องให้ต้องใช้จ่าย แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไร จะเกิดเมื่อไหร่ แต่มีโอกาสค่อนข้างสูงมากที่จะเกิดนะ ดังนั้นต้องคอยจัดการให้ดี รวมถึงโอกาสในการหารายได้เพิ่มเติม เพราะเมื่อเราเตรียมความพร้อมให้ดีแล้ว โอกาสที่จะ เข้ามา เราก็สามารถ จัดการและลงมือทำได้โดยไม่เสียเวลา เลยทำให้ช่วงนี้เพื่อนๆก็อาจจะดูเครียดๆเกี่ยวกับการเงินสักหน่อยนะคะ อ่า ทีนี้ของเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ ศุกร์กันเถอะเรา <laughs> ต้องคอยควบคุมการใช้เงิน ต้องลดความต้องการภายในจิตใจ มันก็ทำยากนะ แต่ต้องทำนะคะ ไม่สนใจสิ่งเร้าภายนอก มีความมั่นคง ใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุด รายได้คงที่จึงจำเป็นต้องมีการควบคุมรายจ่าย ต้องรัดเข็มขัดหน่อยนะคะ ของเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์บ้างนะคะ กำลัง กังวลในหลายๆเรื่อง แล้วก็มีภาระหลายๆอย่างที่ต้องรับผิดชอบ ภาระต่างๆที่เข้ามาทำให้ต้อง คิดมากเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการเงิน รายได้และค่าใช้จ่ายไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่ ควรหาหรือพยายามหาช่องทางใหม่ๆ เพื่อนๆอย่ามัวนั่งรออย่างแบบหมดหวังนะ เพื่อนๆต้องลุกขึ้นสู้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ของเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะคะ มีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายค่อนข้างมาก ติดปัญหาเรื่องการบริหารเงิน การหมุนเงินติดขัด อาจบางรายอาจจะสูญเสียเงินก้อนใหญ่ ประสบปัญหาการเงินจนไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง แต่ก็ มันก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะ หรือว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ จบค่ะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าฟังแล้วเครียดไม่ตรงไม่ใช่หรือว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย แล้วถ้าเพื่อนๆฟังแล้วไม่สบายใจทิ้งไปนะคะ ให้คิดซะว่ามันเป็นแนวทางหรือว่าเราอาจจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆได้แล้วก็ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะเพื่อนๆมีความคิดที่เป็นอิสระสามารถเลือกและจัดการชีวิตได้ด้วยตัวเองเสมอ ฟังแล้วเป็นแนวทางเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราด้วย ช่วงนี้โรคระบาดหรือ เอ่อภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะแบบว่าเออรู้ก่อนก็สามารถจัดการได้ก่อนนะคะ เราไม่ต้องไปเครียดไปคิดไปกังวลมัน อืม ทิ้งมันไป แล้วเพื่อนๆก็ ที่ดีๆก็เก็บไป แต่ถ้าไม่ดีก็ทิ้งไป ไม่ ต้องซีเรียสมากนะคะ ขอจบคลิปการทำนายไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ